สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับเช่นเคยและเช่นเดิมนะครับก็จะมาตามหาเหรียญนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้นได้หามาขายกันนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่เคยประกาศรับซื้อมาบ่อยเหมือนกันนะครับ และก็จะให้ราคาค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ ในคลิปนี้ให้สูงกว่าเดิมเลยนะครับให้เหรียญละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับเหรียญรุ่นที่ผมจะมาตามหานั้นนะครับก็ คือเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียน ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญปีพศนี้จะเป็นแบบสีทองเหลืองอยู่นะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศนี้นะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศนี้นะครับมีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคา และแบบที่ผมตามหานะครับซึ่งแบบที่ผมตามหานั้น เป็นการชื่นชอบเป็นการส่วนตัวกระผมเองนะครับจึงมารับซื้อให้ราคาสูงนะครับแต่ว่าตรงๆนะครับ กับแบบที่ตามหานะครับ มีจุดแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับระหว่างแบบไม่มีราคาและแบบผมตามหานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะบอก จุดแตกต่างระหว่างแบบไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหาเลยนะครับ ก็มาดูทางด้านหน้าของเหรียญก่อนก็แล้วกันนะครับ สองภาพนี้ก็คือทั้งแบบไม่มีราคาและแบบราคาแพงนะครับ แต่ว่าถ้าดูแบบนี้ก็คงจะดูยากนะครับว่าสังเกตตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ขยายภาพใหญ่ๆขึ้นนะครับแล้วก็จะอธิบายบรรยายไปทีละจุดนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ แบบราคาแพงนะครับ ให้สังเกตตัวสระอิและหางของตัวชอช้างนะครับ ตัวสระอินั้นจะห่างขอบนะครับแล้วก็หางของตัวชอช้างนั้นก็จะห่างขอบมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ และแบบไม่มีราคานะครับก็ดูจุดเดิมนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคานั้นนะครับตัวสระอินั้นจะชิดขอบเลยนะครับ และก็หางของตัวชอช้างนั้นก็เกือบจะชิดนะครับเห็นไหมครับจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ให้ดูนะครับ ตัวชอช้างนะครับตรงคำว่าเดทนะครับแต่ว่าดูที่ฐานของตัวชอช้างนะครับ ถ้าแบบราคาแพงนะครับฐานของตัวชอช้างนั้นจะล่นต่ำลงมานะครับให้ดูเปรียบเทียบกับพระพักตร์ของพระองค์ท่านด้านหน้านะครับเห็นไหมครับจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับฐานของตัวชอช้างนะครับ และมาดูแบบไม่มีราคานะครับเห็นไหมครับฐานของตัวชอช้างนั้นจะขยับขึ้นสูง นะครับ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบดูกับพระพักตร์ของพระองค์ท่านด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ จะก็จะเห็นได้ว่าจะอยู่คนละตำแหน่งเลยนะครับ ก็ดูเปรียบเทียบ ทั้งสองเหรียญเลยนะครับผมขึ้นภาพประกอบทั้งสองเหรียญให้ดูเปรียบเทียบเลยนะครับเห็นไหมครับจะอยู่คนละตำแหน่งนะครับ และต่อมานะครับก็ให้ดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับให้สังเกตข้อความตัวอักษรคำว่าประเทศไทยนะครับ และก็ข้อความตัวเลขไทยนะครับสอง ห้าสี่ห้า นะครับ ถ้าแบบราคาแพงนะครับ ข้อความจะชิดกันเป็นพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ ก็คือแบบราคาแพงนะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานะครับ ข้อความคำว่าประเทศไทยแล้วก็ข้อความตัวเลขไทย สองห้าสี่ห้า นั้นจะห่างกันนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตแบบนี้ก็ดูได้เลยนะครับ ว่ามีความแตกต่างแบบที่ผมได้อธิบายไปนะครับ แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ หากนะครับถ้าหากว่านะครับ ใครมีนะครับแบบราคาแพงที่ผมได้พูดไปนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญ และก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงเป๊ะทุกจุดนะครับ ถ้าหากว่าเหรียญนั้นนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ผมให้เหรียญละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดลงตามสภาพนะครับ นี่ก็คือ ไอ ดี ไลน์กระผมนะครับ